สมองคนเนี่ย แอลกอฮอล์มีส่วนในการทำลายสมอง นอกจากแอลกอฮอล์แล้วอย่างอื่นมีไหมครับ
การติดเชื้อ
บุหรี่ ติดเชื้อ
การติดเชื้อทั้งหลายมี
ก็คล้ายๆไวรัสเหมือนกันติดเชื้อก็ทำลายสมองเหมือนกัน
ครับ ทั้งหมดเลยทั้งแบคทีเรียทั้งไวรัสทั้งพาราไซต์ทุกอย่างปรสิต
อืม
ได้หมด
ครับ อย่างอื่นนะครับ การการพักผ่อน
ก็มีสารเคมี
สารเคมี
สารเคมีครับสารเคมีพวกสารโลหะหนักทั้งหลายที่ที่ได้รับตะกั่วนี่ตัวอย่างชัดเจน
อ๋อ
ถ้าในในเด็กเล็ก
ครับ
ที่ที่ยังนั่นเข้าไปอาจจะทำให้สติปัญญาเสื่อมได้
มินามาตะที่เกิดเหตุอะไรต่ออะไรพวกนั้น
นะ อันนั้นก็นั่นก็แมงกานีสนะ
แมงกานีสครับอืม
ครับก็ก็เกิดได้พวกโลหะหนักทั้งหลายยานี่ก็ไม่ใช่ไม่ก็ถือว่าเป็นเป็นสารบางอย่างก็อาจจะทำให้ทำให้เซลล์สมองตายได้
อ๋อเวลาเรากินยาเพื่อรักษาโรคหนึ่ง
ยา ฮะ
แต่เผลอๆไม่รู้ตัวมันไปทำลายเซลล์สมองอีก
ครับ ครับยายาก็มีผลแล้วก็พวก ร่างกายที่มีสร้างภูมิต้านทานมาทำร้ายตัวเอง
อืม
พวกโรคทางด้าน ภูมิต้านทานนะครับผิดปกติ แล้วก็ เนื้องอกแน่นอน
ครับ
ที่ที่ที่จะทำให้ให้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ โรคหลอดเลือดที่เป็นตัวสำคัญ
ความดันโลหิตสูงหลอดเลือดพวกนี้นะครับ
ครับ ก็โดยเฉพาะยิ่งโรคหลอดเลือดสมองซึ่งเป็นโรคสำคัญ เพราะว่าในเมืองไทยเราเนี่ยตอนนี้คาดว่าปีหนึ่งจะมีคนเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตหรือหลอดเลือดสมองเนี่ยประมาณปีนึงก็ประมาณแสนกว่าคนนะ
ครับ
แล้วก็โรคนี้เหมือนกับไฟไหม้อาจารย์เพราะสมองเราอยู่ดีๆพอหลอดเลือดยังไงรูปนี้อาจารย์
นี่นะครับ
สมองเรานี่มีเลือดแบบที่กล่าวตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าเลือดไปเลี้ยงแยะมากเพราะฉะนั้นจำนวนเส้นเลือดนี่เยอะเพราะฉะนั้นถ้าเส้นเลือดตรงตำแหน่งไหนเสียไปเช่นเลือดออกหรือว่ามีการตีบตันเนื้อสมองส่วนนี้ก็ตายเหมือนกับไฟไหม้
ครับ อืม
เพราะนั้นก็จะเสียเป็นหย่อมๆแล้วก็ภาวะนี้ก็ป้องกันได้
แต่เนื้อสมองนี่จริงๆแล้วบางเบานิดเดียวใช่ไหมครับ
มันตันนะฮะแต่มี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 โพรงสมองอยู่ตรงกลางเมื่อกี้ถ้าเผื่อมีรูปบางรูปที่ฝาน
มันตัน ครับ
อันนี้อาจารย์
อันนี้นะครับ
ครับครับจะเห็นได้ว่า จะเป็นเนื้อตันหมดฮะ
ครับ
จะเป็นสมองสีเทากับสมองสีขาวเนื้อสมองและตรงกลางก็จะมีโพรงสมอง
อืม ครับ
เพื่อเป็นน้ำให้ไหลเวียนและก็เป็นตัว กันไม่ให้สมองไม่งั้นสมองมันลอยอยู่ตรงกลางให้มันให้มันกันกระเทือนได้ด้วยอะไรเนี่ยนะ
อืม จริงๆแล้วมันบอบบางมาก จึงมีกะโหลกแข็งที่รองรับอยู่
คือถ้าพูดถึงว่าร่างกายเรารักสิ่งไหนใช่ไหมเหมือนกับไข่ในหินเนี่ยอาจารย์คงคงรู้เพราะนั้นสมองนี่ร่างกายรักมากแล้วพยายามป้องกันมากที่สุดก็พยายามมีมี
ครับ อ๋อ
กะโหลกมา
แล้วกะโหลกแข็งพอสมควร
คุ้มกันอย่างดีแข็งพอสมควรทุบเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรแต่หน้าอกนี่ถ้าทุบแรงๆซี่โครงหักได้ใช่ไหมอาจารย์
ครับ
แต่สมองนี่นั่นมาก
คลื่นเสียงนี่มี ปัญหากับสมองไหมครับ เพราะว่ามันผ่านทะลุได้เลย ไอ้แข็งแข็งกะโหลกเนี่ย คลื่นโทรศัพท์ที่บอกว่าแรงๆทั้งหลาย ที่บอกว่าโอ้โห คลื่นแรงๆ เราใช้โทรศัพท์มือถือส่งมา ขนาดวิทยุยังเปิดอยู่ดูอยู่ใกล้ๆ มันยังดังปิ๊ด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 เนี่ย อันนี้มีปัญหาบ้างไหมครับ
คือคือผลที่จะไปทำทำลายในในในแง่แต่ตัวเนื้อสมองนี่คือถ้าถ้าตามทฤษฎีนะอาจารย์ต้องนานมากแล้วต้องใช้แบบและต้องแรง
เอาบางคนพูดโทรศัพท์มือถือนั้น
แรง เออ
ครึ่งชั่วโมงก็มี
ครึ่งชั่วโมงนี้ก็คงไม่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 นั่นพอ
แต่บ่อยๆนะครับ
เอ่อก็มีอาจารย์จรัสคงคงได้ที่เขาฟ้อง
ที่ที่มีหลักฐานที่มีหลักฐานออกมามันมีข้อมูลบางอย่างว่าการใช้
อ่า อ่า
ไอ้โทรศัพท์มือถือเนี่ยทำให้เกิดเนื้องอกในสมองแต่เอ่อไม่ไม่ใช่เกี่ยวกับคลื่นเสียง
อ่าอ่า งอก
เป็นเป็นคลื่นอย่างอื่น เช่นคลื่นแม่เหล็ก
เอามีคลื่นอย่างอื่นอีกด้วย
มีคลื่นอย่างอื่นที่ที่ประกอบอยู่ด้วยเพราะไอ้ไอ้โทรศัพท์มือถือมันมีมันมีแม่เหล็กอันใหญ่อยู่
อ๋อ
เพราะฉะนั้น ที่ที่มีตอนนี้มีข้อมูลบางอย่างที่ยืนยันเนี่ยว่าคนที่ใช้ โทรศัพท์มือถือ มากบ่อยๆเนี่ยโอกาสเกิดเนื้องอกในสมองมันมากกว่า
อืม
แต่อันนี้ยังต้องรอพิสูจน์กันอีกเยอะว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นมันเป็นผลจากกันหรือไม่
อีกนาน
แต่เชิงระบาดวิทยาเวลาศึกษาแล้วนั้นปรากฏว่าเกิดอย่างนั้นเกิดความสัมพันธ์ในเชิงนั้นที่น่าสงสัย
แล้วมีความสัมพันธ์ไหมครับว่ามันไปพันกับเซลล์สมองเพราะเซลล์สมองนี่ก็วัดยากเหลือเกินว่ามันมันมันถูกทำลายไปมากน้อยแค่ไหน
ตรงตรงนั้นคงคงจะคงจะพิสูจน์ลำบากแต่ที่เขาเขา เป็นข้อมูลออกมาเนี่ยคือการทำให้เกิดเนื้องอกในสมอง ทีนี้เนื้องอกในสมองเนี่ยมันเกิดขึ้นสาเหตุมันเราก็ไม่รู้แต่ว่า
อืม
จากการทดลองเนี่ยถ้าเราเอาสารที่ทำให้เกิดเนื้องอกฝังเข้าไปในสมองมันเกิดเนื้องอกในสมองได้เพราะฉะนั้นมันก็ อย่างอื่นไปรบกวนสมองก็ทำให้เกิดเนื้องอกขึ้นมาได้
ครับ
ผมขอเรียนถามอาจารย์นะครับ
ทีนี้
เกี่ยวกับคลื่นแม่เหล็กที่ว่านี้นะครับ หมายถึงคลื่นวิทยุที่ออกมาจากเครื่องส่งวิทยุที่อยู่ในมือถือใช่ไหมครับ
ครับที่เขาเขาว่ากันว่าอย่างนั้น
อันนี้ก็เป็นคลื่นซึ่งความถี่สูงมาก เกือบจะถึงขั้นเป็นไมโครเวฟนะฮะ
อ๋ออย่างนั้นนะครับ
ใกล้ๆจะเป็นไมโครเวฟ และทุกคนก็ทราบดีว่าไมโครเวฟเนี่ย ถ้าแรงพอนี่นะครับ สมองอาจจะสุกก็ได้ครับ แต่ว่าคลื่นที่เราใช้จริงกำลังต่ำมาก ก็ยังคงต้องพิสูจน์กันต่อไป
หลักฐานที่ออกมาเนี่ยมันมันมีศึกษาเชิงระบาดวิทยาคนใช้กับคนไม่ใช้และเทียบกันไอ้คนที่ใช้เนี่ยมีเนื้องอกในสมองมากกว่า
โอ้
ทีนี้มัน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 จริงหรือไม่ไม่จริงเนี่ยยังต้องรอพิสูจน์กันแต่ว่ามี
ยังถือว่ายังไม่พิสูจน์แน่ชัดนะ
ยัง
แต่
ครับ
ไม่พิสูจน์แน่ชัด
แต่มีแต่มีข้อมูลออกมาเป็นอย่างนั้น
แต่
ทำให้ต่างประเทศเนี่ยเขาตกใจเรื่องนี้มาก
ฟัง